วันนี้มาพบกันณบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้จะพามาชมการรีวิวแหกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพจเจ๊กีขายแหนะคะ วันนี้จะพามาชมการรีวิวหว่านแหเอ็นเกลียว ความยาว 9 ศอกตา 6 เซนนะคะ แหเพลายาวสวยมากๆค่ะ พามาชมรีวิวกันกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ พาชมวิวนะคะหว่านโดยเซียนแหหมู่ 5 ตำบลหาดอาสา อำเภอสัพยาค่ะ พามาชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะบานแค่ไหน
โอ้โหบานจอม
หว่านออกไปแล้ว บานจอมแปลกเลยค่ะลูกค้า สวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการรีวิวหว่านแหเอ็นปอนหรือแหเอ็นธรรมดากันนะคะ ติดเป็นลูกแหเบอร์ 12 ค่ะหว่านแล้วจมไวทันปลามากๆนะคะ แหชนิดนี้ พามาชมพร้อมๆกันค่ะว่าจะบานขนาดไหน
นี
หว่านออกไป่แล้วบานมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อ โทรมาได้ที่เบอร์หรือว่าทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ